เผยสเปค Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ จี จอใหญ่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ให้แบตเตอรี่ใหญ่สะใจ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์อาจเข้าไทยเร็วๆนี้ เผยสเปค Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ จี จอใหญ่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ให้แบตเตอรี่ใหญ่สะใจ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์อาจเข้าไทยเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง Samsung กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนตระกูล M Series รุ่นใหม่ ที่เน้นเรื่องความจุของแบตเตอรี่เพื่อการใช้งานได้นานยิ่งขึ้นครับ และมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่อีกด้วยครับ นั่นก็คือสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด นั่นเองครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ถูกเปิดเผยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยข้อมูลชุดนี้ถูกเผยจากเว็บไซต์ Gizchina ที่ระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy M ห้าสิบเอ็ด จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ จี ซึ่งเป็นชิปเซ็ตที่ผลิตด้วยสถาปัตยกรรมระดับ แปด นาโนเมตร มีจุดเด่นในเรื่องของการประหยัดพลังงาน พร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่สะใจถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ ซึ่งถือว่าเป็นความจุของแบตเตอรี่ที่มากที่สุดของทางซัมซุงเลยทีเดียวครับ และจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมทั้งเลนส์การถ่ายภาพครบทุกระยะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์มุมกว้าง เลนส์มาโครสำหรับถ่ายภาพในระยะใกล้อีกด้วยครับ คาดว่าสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด จะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ และอาจเข้ามาวางจำหน่ายที่ประเทศไทยอีกด้วยครับ เพราะสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ได้ผ่านการรับรองจากทางกสทช.ที่บ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับ คราวนี้แฟนๆ Samsung ก็เตรียมเก็บเงินรอไว้ได้เลยครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ